www.winnermath.com เก่งคณิตสอบติดทุกสนามสอบนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับพี่เบสสุดหล่อของน้องนะครับ <laughs> วันนี้เราจะมาเรียนฟิสิกส์เรื่องเสียงนะครับ เป็นหัวข้อหนึ่งที่ข้อสอบออก เยอะนะครับ และก็ออกทุกสนามสอบที่เราไปสอบกันนะครับ ว่าจะเป็นการออกข้อสอบเพิ่มเกรดที่โรงเรียน หรือการสอบแข่งขันเข้าเรียนต่อระดับมหาวิทยาลัยทุกสนามสอบต้องมีการกล่าวถึงเรื่องเสียงแน่นอน บทนี้เนี่ยมันเป็นภาคต่อจากเรื่องของคลื่นนะครับ หมวดของคลื่นเสียงแสงอยู่ในกลุ่มเดียวกัน เนื้อหาจะมีความ ต่อเนื่องกันอยู่นะครับ จริงๆแล้วเคยมีลูกศิษย์หลายคนพูดเหมือนกันนะว่าเรื่องเสียงเนี่ยสรุปมันเป็นเรื่องที่มันยากหรือมันง่ายกันแน่ เพราะบางข้อนี้ใช้สูตรปุ๊บแล้วมันออกปั๊บเลยนะ แต่บางข้อนี่ทำไมมันต้องมีอะไรเนื้อหาทฤษฎีอะไรบางอย่างเสริมเข้ามาอีกนิดนึงบ้างไหม อย่างเช่น เนื้อหาเรื่องบัฟปฏิบัฟนะครับ การ เกิดเสียง การ ดับไปของเสียงชั่วขณะ หรือการสะท้อน หรือบางทีมีการกล่าวถึงความเข้มพวกเดซิเบลเนี่ย วันนี้เราจะมาดูกันว่า มันแตกต่างจากตอนที่เรียนม.ต้นยังไงบ้าง เพราะตอนเรียนม.ต้นเราอาจจะเคยเรียนมาแล้วนิดนึงใช่ไหมครับ เอาละมาดูกันครับ เริ่มต้นที่โจทย์ข้อแรกนะครับ ก็พูดถึงบอลลูนนะครับ เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว แล้วก็แน่นอนครับการทำโจทย์ฟิสิกส์พี่เพชรย้ำน้องเสมอว่า ทุกครั้งเมื่อเราอ่านโจทย์เสร็จเนี่ยต้องทำการตีโจทย์กำหนดตัวแปรแต่งชื่อให้เขา ความเร็วสม่ำเสมอก็คือตัวแปร v ขีดไว้ครับแบบนี้ ขณะนั้นนะครับเขา อยู่สูงจากพื้น นะครับ ดินขณะระยะหนึ่ง อย่าเพิ่งไปขีดอะไรตอนนี้ ดูที่ประโยคต่อมาพูดถึงความถี่ใช่ไหมครับ F ไหม 1000 เฮิรตซ์ก็ขีดไว้ก่อน F ได้รับเสียงสะท้อนกับเมื่อเวลาผ่านไป 4 วินาทีนี่เป็นตัวแปรของเวลาคือ t แล้วก็ขีดไว้ก่อน แบบนี้ ขณะที่คลื่นเสียงบอลลูนอยู่สูงจากพื้นเป็นระยะ เขาบอกว่าขณะที่ส่งนะย้ำนะขณะที่ส่งคลื่นเสียง นะครับ สูงเป็นระยะเท่าไหร่ เราอาจจะตั้งตัวแปรความสูงเป็นตัวแปร h ก็ได้ h ขึ้นมา โดยก็ให้ความเร็วเสียงมาด้วยนะครับ ลองสังเกตไหมครับว่าความเร็วในข้อนี้มี2ส่วน ที่บรรทัดแรกสุดด้านบนนี่คือความเร็วของบอลลูนที่เคลื่อนที่แบบสม่ำเสมอ ใช้เป็น 20 เมตร per sec นะครับ แต่ด้านล่างนี่เป็นความเร็วเสียงนะ พี่ก็จะให้เป็นชื่อว่า v แต่เป็น v ของเสียง จะได้ไม่งงนะครับข้างบนเป็น v ของใครครับ v ของบอลลูน เอ๊ะทำไมเขาพูดอย่างนี้แสดงว่า ตอนที่เขากำลังกล่าวถึงนั้นบอลลูนอยู่เหนือจากพื้นดินอยู่ระยะหนึ่งอยู่แล้ว แล้วเขาก็ปล่อยขึ้นลงมานะ และสักพักบอลลูนก็ต้องเคลื่อนที่สูงขึ้นไปอีกใช่ไหมครับบอลลูนคงไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะครับเพื่อรอให้เกิดการสะท้อนกลับมาหรอกแน่นอน มันต้องเคลื่อนที่ขึ้นนั่นแสดงว่าโจทย์ข้อนี้ มันเป็นโจทย์ลักษณะแบบ2 stage นะครับซึ่งข้อสอบโควต้าสอบตรงสอบเข้ามหาวิทยาลัยหลายๆครั้งเนี่ยมักนิยมโจทย์แบบ2 stage แบบนี้เสมอคือ ดูรูปนะ พี่เบสจะกำหนดระยะให้2ส่วน เทียบกับพื้นดิน บอลลูนของพี่อยู่นี้นะครับ จะกำหนดระยะให้2ส่วนโดยที่ระยะ แต่ละช่วงเนี่ยพี่ให้ชื่อเป็นตัวแปร จุดที่1นะคือจุดที่ A จุด A แล้วกัน จุด A จุดนี้ จุดนี้คือจุด B เราจะพิจารณาเทียบกับ2จุดเพราะเป็นจุด ที่เทียบกันแล้วทำให้รู้ว่า2 stage นี้เนี่ยมีตัวแปรบางอย่างที่แตกต่างกันอยู่คือ เขาให้เราหา ว่าขณะที่ส่งขึ้นตอนที่ส่งขึ้นเป็นจุด A นะครับ จุด A นี่เขาส่งขึ้นเราตั้งชื่อขึ้นมาซิว่าให้เขา เท่าไหร่เนี่ยเป็น h แล้วกันนะเราจะหา h ไอ้ตัวเนี้ยให้เป็นตัวแปรที่ต่างจากกันขึ้นมาเป็นตัวแปร x นะครับ น้องควรจะทราบณ stage แรกก่อนว่าณจุด A เขาจะปล่อยคลื่นลงมาก่อน นะ พอเขาปล่อยคลื่นลงมาเสร็จเขาไปรับคลื่นได้ที่จุด B ควรจะเขียนไปนะครับเดี๋ยวบางทีเรางงนะเอ๊ะทำไมมันมี2 stage จุด A นี่คือปล่อย คลื่นเสียงลงมานะครับ ปล่อยสัญญาณลงมานะ จุดนี้เป็นจุดที่รับครับ รับคลื่นพี่เป้จ้อนะครับใช้เป็นคำว่า จุดปล่อยคลื่นกับจุดรับคลื่นคือณจุด A ปุ๊บก็ปล่อยลงมาปุ๊บมันก็กระแทกกับพื้นใช่ไหมครับ พอมันกระแทกเสร็จบอลลูนจะไม่หยุดนิ่งที่จุด A นะก็ยังเคลื่อนที่ไปต่อที่จุด B แล้วก็ สะท้อนกลับไปที่ข้างบนนั้นแสดงว่า ระยะการเดินทางของคลื่นจริงๆมันต้องเป็นแบบนี้หรือเปล่าคือ ตอนแรกมาอย่างนี้ก่อนปึ้งดูรูปนะครับ แล้วสักพักก็สะท้อนขึ้นมาอยู่ตรงนี้ โอเคไหม มี2ลักษณะ แบบนี้ นี่คือลักษณะของคลื่นที่ปล่อยลงมาเราจะได้ทราบว่าอ๋อที่เขาพูดถึงนี่มันหมายถึงอะไรกันแน่นี่การตีโจทย์ในตอนแรกก่อน เริ่มต้นคำนวณครับ ซับซ้อนนิดนึงนะครับเพราะนี่เป็นข้อสอบ ที่นิยมออกข้อสอบเป็นประจำเขาเรียกว่าโจทย์แบบ2 stage นะครับ คือโจทย์แบบ stage เดียวเราเรียนมาตั้งแต่ม.ต้นแล้วประเภทใช้สูตรเหมือนกับเรื่องคลื่นใช่ไหมครับ v เท่ากับ f lambda อะไรเงี้ย พอเป็นเรื่องเสียงมันต่อยอดจากเรื่องคลื่นมาเขาก็มักจะนิยมทำให้เป็น2 stage หรือ2ช่วง และให้คิดเทียบกันเสมอ พร้อมไหมยังครับ พร้อมมานะ พร้อมแล้วพี่เพชร ไปหา x ให้ได้ก่อน นะครับการคิด x นี่คิดไม่ยากในข้อนี้เพราะข้อมูลของ x ที่จะใช้พิจารณาเนี่ยมันไม่ยากแล้วนะครับเขาบอกมาว่านะครับในโจทย์ให้มาแล้วนะว่าความเร็วของบอลลูนตอนที่เคลื่อนที่จากจุด A เนี่ยขึ้นมา B เนี่ย เป็น 20 เมตร per sec เพราะมันคงที่ไงนะครับและเวลาที่เขาใช้ก็คือเป็น4วินาที4วินาทีนะ ปล่อยจุดนี้ปุ๊บ ลงมากระแทกแล้วขึ้นไปรับได้ที่ข้างบนใช่ไหม จากนี่มาเนี่ยเวลาจากนี่มาเนี่ยนะครับเวลาที่บอลลูนใช้จากนี่มาเนี่ยกับเวลาที่คลื่นใช้ในการกระแทกพื้นแล้วขึ้นไปข้างบนเนี่ยก็เท่ากันไหม เท่ากัน นะครับ แสดงว่าเราก็จะไปหา x ได้ก่อนจาก s เท่ากับ v คูณ t ไอ s ที่ว่านี่คือ x ไง v แล้วก็มีแล้ว20 คูณ t ก็คูณด้วย4วินาที เรากำลังจะได้ x ออกมาแล้วนะครับว่า x เท่ากับ 80 เมตรก่อนครับ เราทราบ x แล้ว เมื่อเราทราบ x เราจะไปหา h มันก็ไม่ใช่ปัญหานะครับนี่ ต่อให้มี stage เดียวหรือ2 stage ก็ตามแต่ถ้าข้อมูลรู้มาก่อนสักครึ่งนึงนะครับที่เหลือมันจะคิดได้เอง คราวนี้จะไปสู่ไฮไลท์ที่เขาถามแล้วเขาถามว่าขณะที่ส่งคลื่นเสียง นะครับบอลลูนอยู่สูงจากพื้นดินก็คือตอนนี้ไง ตอนที่เขาส่งคลื่นเสียงนี่คือเขาอยู่ที่จุด A งั้นเขาถามหา h นะครับ คราวนี้เราจะไปคิด นะครับการเคลื่อนที่ทั้งหมดของคลื่นตั้งแต่ยิงลงมาที่พื้นจนกระแทกขึ้นไปที่ข้างบน ใช้สูตรเดิม สูตรหากินครับ <laughs> สูตรกลศาสตร์นะสูตรนี้ S เท่ากับ V คูณ T อีกแล้ว แต่คราวนี้ V ที่เราใช้จะไม่ใช่ V ของบอลลูนนะครับ จะเป็น V ของใครครับของเสียงเพราะเราจะคิดการเคลื่อนที่ของเสียงแล้วคราวนี้ ก็ เสียงใช้ V อยู่ 350 ใช้เวลาเท่ากันไหมครับ เวลาที่คลื่นเสียงใช้จากเนี่ยกระแทกพื้นขึ้นไปข้างบนกับจากเนี่ยมาเนี่ยของบอลลูนเท่ากันไหม เท่ากัน เป็น 4 ส่วน S เนี่ยก็จะมีอยู่คือเขาลงมาเนี่ย h ดูตามที่เบส ใช้มือ จับไว้ตรงนี้เห็นไหมครับ h แล้วเด้งขึ้นไปแค่นี้ก็ยัง h อยู่ไหม ก็เป็น 2h แล้วระยะนี้อีก x 1ก็เป็น x เดียวย้ำเนี่ย h 1นี่คือมาอีก h เป็น 2h บวกกับ x ไอ s ที่ว่าตรงเนี้ย นะครับก็เลยมีค่าเป็น 2 h บวก x และ x น้องเพิ่งหามาใช่ไหมครับ ไปแทนค่า x เข้าไปที่ตรงนี้ครับ 80 แทนเข้าไปนี่ครับ 80 ก็คิดเลขอย่างเร้าใจไปนี่ได้ 1,400 นะ ก็เอา 80 เป็นลบใช่ไหมครับ h ก็จะกับ 1,400 ตั้งไว้ก่อนนะครับ ลบ 80 หารด้วย 2 ก็ได้ 1,320 ส่วน 2 ตัดทอนอย่างเร้าใจไปก็ได้เลขสวยจังนะ 660 เมตร เป็นคำตอบสุดท้าย และไอ้ 660 เมตรที่ว่านี่คือ h ก็คือความสูงของบอลลูนณจุดที่ปล่อยคลื่นคือจุด A นะ ลงมาเทียบกับพื้น ในตอนแรก พอปล่อยปุ๊บ เขาก็ยังเคลื่อนที่ไปต่อเป็นระยะ x และเวลาที่ใช้จากจุด A เนี่ย ที่บอลลูนเคลื่อนที่จากจุด A เนี่ยไปหาจุด B กับเวลาที่คลื่นใช้ในการกระแทกพื้นจนขึ้นไปหาที่ข้างบนเนี่ยใช้เวลาเท่ากัน แบบนี้เรียกว่าโจทย์แบบ2 stage ออกข้อสอบทุกสนามสอบแน่นอนครับ อธิบายละเอียดยิบเลย เป็นที่นิยมออกข้อสอบมากนะครับ โจทย์ประเภทที่พูดถึงการเคลื่อนที่แบบ2 stage ประเภทที่ว่า มีการปล่อยขึ้นเสียงไปกระแทกหรือไปสะท้อนกับจุดจุดหนึ่งแล้วมันเด้งกลับมา แต่จุดที่กำลังพิจารณานั้นไม่หยุดนิ่งนะครับ เขาก็ยังเคลื่อนที่ไปต่อด้วย เขาไม่ได้อยู่นิ่งอยู่กับที่นะ เขาก็ยังเคลื่อนที่ไปต่อ แบบนี้เรียกว่าโจทย์แบบ2 stage ครับ ถ้าเป็นในมอต้นจะเป็นแบบว่าจุดอ้างอิงคือจุดที่ปล่อยคลื่นเนี่ยนะ และจุดที่รับคลื่นเนี่ยเป็นจุดเดียวกันใช่ไหมครับ แต่มันชิวๆครับ มันง่ายไปแล้ว สรุป concept นะครับ 1 วาดรูปก่อนนะคร่าวๆ คราวนี้ก็ใช้สูตรในการคำนวณ สูตรที่ใช้ในการคำนวณนี่ก็สูตรแบบ แม่ ตั้งแต่ม.4 ตั้งแต่ม.ต้นด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับม.1 ม.2 ม.3 ก็เรียนมาแล้ว S เท่ากับ V คูณ T เคลียร์ ใครพร้อมแล้วไปดูข้อต่อไป รอเพื่อนแล้วครับ ข้อที่ 2 ก็จะเป็นตัวแบบ2 stage เหมือนกัน คราวนี้จะเป็นการเคลื่อนที่ในแนวราบครับ ในข้อแรกเป็นแนวดิ่งใช่ไหม เป็น2 stage แบบแนวดิ่ง คราวนี้จะเป็น2 stage แบบแนวราบ เวลามาสะท้อนกลับมาแล้ว จุดอ้างอิง จุดปล่อยคลื่นกับรับคลื่น ไม่ได้หยุดนิ่ง มันเคลื่อนที่ต่อเนื่องไป จะคิดยังไง ก็ต้องวาดรูปมาก่อน เหมือนข้อหนึ่งนี่แหละ ไปดูกันครับ ข้อ 2 ก็พูดถึงเรือลำหนึ่งนะ วิ่งเข้าหาหน้าผาแสดงว่าเป็นการเคลื่อนที่ในแนวราบนะครับ ด้วยความเร็วเราก็ต้องตีโจทย์ก่อนนะเหมือนเดิมครับ ขีดไว้ปุ๊บนี่เป็น v ของเรือ เมื่อเปิดหวูดขึ้นคนในเรือได้ยินเสียงหวูดสะท้อนจากหน้าผา ใช้เป็นเวลาอยู่คือเวลา t ครับ ขณะนั้นความเร็วเสียงในอากาศก็คือ v อากาศ ขณะเปิดหวูดเรืออยู่ห่างจากหน้าผาเป็นระยะเท่าไหร่อยากจะหาอะไรก็ตั้งเป็นตัวแปรแล้วกันนะอันนี้มันเป็นในแนวราบพี่เลยตั้งชื่อเป็น x แล้วกันอย่างนี้ คล้ายๆข้อเมื่อกี้ไหมครับ คล้ายครับเพียงแต่ข้อเมื่อกี้เป็นการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งแต่ข้อนี้ในแนวราบและอย่าลืมว่านี่มันโจทย์ระดับม.ปลายแล้วและเป็นข้อสอบที่ออกข้อสอบทุกสนามสอบเขาจะคิด2 stage แบบที่จุดอ้างอิงไม่ได้อยู่กับที่นะครับ ปล่อยคลื่นปุ๊บสะท้อนกลับจริงแต่จุดอ้างอิงก็เคลื่อนที่ไปด้วยพร้อมๆกับคลื่นที่ปล่อยไปนั่นแหละ แสดงว่าจุดที่ปล่อยคลื่นกับจุดที่รับคลื่น ไม่ใช่จุดเดียวกันวาดรูปก่อน เรือเหรอ ก็ แม่น้ำเราก่อนแล้วกัน แบบนี้นะครับแม่น้ำ ไปกระแทกอะไรหน้าผา นี่หน้าผา ให้มันจุด A เรือ ก็ถามหาว่าขณะเปิดดูห่างจากหน้าผาเท่าไหร่ก็อันนี้เป็นระยะคร่าวๆนะครับ ก็ตั้งชื่อมาสิ ตั้งว่าอะไรครับ x แบบนี้นะ โอเค และ จุดเริ่มต้นจุด A ตรงนี้ A ตรงนี้ ควรจะรู้และกำกับไว้นะครับหรือไม่เขียนก็ได้ตอนสอบถ้าแม่นแล้วเราไม่ต้องเขียนนะแต่นี่ถือว่าทุกคน เริ่มเรียนใหม่หมดพร้อมๆกันนะครับจุด A เนี่ยน้องควรจะทราบว่าเป็นจุดที่ปล่อยคลื่นนะครับ พอไปรับคลื่นไม่รับจุดเดิมเพราะพี่แกยังเคลื่อนที่ไปด้วยนี่ไปรับคลื่นตรงจุดนี้ รับคลื่น แสดงว่าที่เรามองอยู่ตรงนี้จริงๆนี่นะครับ ไอ้คลื่นที่มันเคลื่อนที่เนี่ยมันจะเคลื่อนที่เป็นลักษณะแบบนี้ไหมดูรูปนะคือ ฟึบ กระแทกหน้าผา และย้อนกลับมาหาเขาคนนี้ ใช่ไหมครับพับออกไหม แบบนี้ ไม่งงนะ คราวนี้เราต้องรู้แล้วว่าเอ๊ะ เราจะ หาได้ยังไงจริงๆรูปวาดออกมามันอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้นะครับพี่เบสยังไม่รู้ว่าตอนแรกระยะห่างตรงนี้ กับตรงนี้ใครสั้นใครยาวกว่านะ น้องก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ ตอนแรกจะไม่มีใครดูเลยวาดคร่าวๆขึ้นมาเลยแบบนี้ พอคิดออกมาเสร็จตรงนี้อาจจะสั้นกว่านี้ก็ได้ใครจะไปรู้มันจะฟ้องออกมาที่ค่าคงที่ที่เราคำนวณออกมาเองในตอนท้ายนะครับ ก็วาดคร่าวๆขึ้นมาก่อนว่าประมาณนี้แหละอะประมาณนี้แหละ เอาละคราวนี้จะเริ่มความคิดนะครับ เราไปคิดการเคลื่อนที่ s เท่ากับ v คูณ t ก่อน ของเรือก่อนแล้วกันนะครับ เหมือนเดิมเลย s เท่ากับ v คูณ t คิดของเรือก่อน เรือคือ ระยะการที่จาก A มา B เรายังไม่รู้นะตรงนี้ ถ้ารู้นี่ดีเลย ระยะนี้ ถ้ารู้ก็จะดีมากก็เป็น SAB แล้วกัน คิดเลข V มีแล้วเนี่ยใช่ไหมครับ V เรือไง10 ข้างบน และเวลาที่ใช้ของทั้งการเคลื่อนที่ของเรือและของคลื่นเท่ากันไหมครับ เท่ากัน ออกมาเสร็จได้ 20 เมตรก่อนครับเอาล่ะเราทราบแล้วครับว่านี้20โอ้ดีจัง เอามาใส่สิ หน่วยไม่เขียน พอเป็น20เสร็จคราวนี้เราก็จะไปคิดสูตรเดิมนะครับคือ S เท่ากับ VT ใช้สูตรเดียวกันจริงเหมือนข้อเมื่อกี้นะแต่คราวนี้ ด้านล่างนี้จะไม่ใช่ข้อมูล ของเรือแล้ว จะเป็นข้อมูลของเสียงครับนี่ สังเกตไหมตั้งแต่ข้อ 1 ยันข้อ2นี่จะมีการคิดแยกอยู่2ส่วนส่วนแรก ใช้ S เท่ากับ VT และส่วนที่2จะเป็นของเสียงนี่ข้างล่างจะเป็นของเสียง เสียงใช้ความเร็ว250แทนค่า ใช้เวลาเท่ากันไหมครับ เท่ากัน 2 ระยะบ้างระยะที่คลื่นเคลื่อนที่ได้เป็นดังนี้จากเนี่ยมาเนี่ยยาวอยู่เท่าไหร่ครับเนี่ย x ไหม งั้นเป็น x นะ เป็น x แล้วก็ต้องเคลื่อนที่มานี่อีกนิดนึงใช่ไหมครับ ระยะตรงนี้หาได้ยังไงดูนะ ระยะตรงนี้ไอ้ส่วนนี้จะเกิดจากทั้งหมดคือ x ลบกับตรงนี้ใช่ไหมคือ20อย่าลืมนะครับระยะจาก A มา B คือ20เพราะฉะนั้นไอ้เสี้ยวหนึ่งตรงนี้ต้องเกิดจากทั้งหมดคือ x ลบกับ20แสดงว่าระยะการเคลื่อนที่ของคลื่นจะมีอยู่2ช่วงช่วงแรกคือจากเนี่ยมาเนี่ย กระแทกที่หน้าผาคือชื่อว่า x ไปบวกกับระยะที่2คือระยะตรงนี้ คือ x ทั้งหมดลบกับระยะจาก A มา B ที่หาไปแล้วคือ20ก็เป็น x ลบ20เห็นไหมล่ะ คล้ายๆข้อเมื่อกี้เลยนะ ต่อไปจะเป็นข้อที่หวานหมูของพวกเราในอนาคตนะครับ คิดเลขแล้วคราวนี้ เอา2ไปหารซะนะครับ ก็จะได้ 360 เมตร ก็คือระยะ ของเรือตอนแรกเมื่อเทียบกับหน้าผาคือ x นั่นเองครับ เคลียร์ โจทย์แบบ2 stage ไม่ว่าจะเป็นแนวดิ่งหรือแนวระดับเหมือนข้อนี้ คิด ใช้ concept เดียวกันอ่านโจทย์เสร็จ ตั้งชื่อให้เขาหน่อยข้อมูลของเรือข้อมูลของเสียงหรือข้อมูลกี้ข้อมูลของบอลลูนและข้อมูลของเสียง วาดรูปนิดนึง เพื่อความเข้าใจ นะครับ ปรากฏว่าพอวาดออกมาจริงๆ x ยาวตั้ง360เมตรแต่นี่20รูปที่วาดมันก็ไม่สมจริงใช่ไหมแต่เราไม่ได้แคร์นี่ครับเราไม่ได้สนใจเพราะเราไม่รู้หรอกตอนแรกว่าใครยาวกว่าใครเราจะไม่ทราบอยู่แล้วแล้วก็วาดคร่าวๆมาก่อนนะวาดขำๆอ่ะนะ แล้วข้อมูลหรือค่าคงที่ที่ออกมาในตอนท้ายมันจะฟ้องเราเองว่าอ๋อคำตอบเป็นอย่างนี้นะ คิดแยก2ส่วนครับคิดของเรือให้เสร็จแล้วค่อยมาคิดของ คลื่นเสียงที่ปล่อย ออกไปและสะท้อนกลับมา ทั้งข้อ1และข้อ2จุดอ้างอิง ในการปล่อยคลื่นกับจุดรับคลื่น เป็นคนละจุดกัน นะครับ คนที่เจอโจทย์ลักษณะนี้ครั้งแรกเลยเนี่ยส่วนมากพี่เชื่อว่าจะมึนก่อนนะว่าไหม มันตกใจอ่ะโหทำไมโจทย์มันดูแปลกๆจังทำไมพูดแล้ววกวนจังทำไมข้อมูลมี2ส่วนล่ะทำไมถึงมีทั้งข้อมูลของวัตถุและข้อมูลของเสียงจริงๆไม่ใช่อะไรเลยครับเขาต้องการให้เราแยกคิด2ครั้ง และมันจะได้คำตอบมาแน่นอนครับ อย่าลืมนะครับ concept สำคัญที่สุดนะครับพี่เบสย้ำเสมอนะครับ เราอ่านโจทย์เสร็จแล้วทำอย่างแรกทำอะไรก่อนก็ต้องตั้งชื่อตัวแปรที่สำคัญไว้ก่อนให้ครบ ทุกเงื่อนไขที่โจทย์ได้ให้มานะครับ การวาดรูปวาดโดยคร่าวๆ นะครับ แล้วก็ลงมือคำนวณ เดี๋ยวคำตอบก็จะออกมาเองแบบนี้นะครับ เดี๋ยวข้อต่อไปเราจะไปดูกันข้อที่3นะครับ เราจะไปดูเรื่องของ part diff คือปฏิบัพ และบัพนะครับปฏิบัพคือตำแหน่งที่เสียงเกิดการดังขึ้นบัพคือตำแหน่งที่เสียงเกิดการจางหายไปซึ่งมันจะเกิดสลับกันเสมออย่างเช่นปฏิบัพบัพปฏิบัพบัพอย่างเงี้ยนะครับสลับกันไป เราสามารถจะคำนวณหาตำแหน่งที่ข้อสอบเขาสั่ง ต้องคำนวณให้ได้เพราะข้อสอบออกทุกสนามสอบในเรื่องนี้การแทรกสอดของคลื่น เสียงด้วยนะครับข้อต่อไป ข้อที่3ครับไปดูกัน เขามีรูปมาให้ จุด A B และ C ถ้ามองปุ๊บ นี่ยาว3ยาว4ฝั่งนี้ต้องรู้เองโดยที่ข้อสอบไม่จำเป็นต้องบอกน้องมานะครับ ข้อนี้บอกมาใช่ไหมแต่บางข้อเขาไม่ได้บอกน้องก็ต้องทราบเองจากความรู้คณิตศาสตร์เบื้องต้นเรื่องของพีทาโกรัสนะครับ3 4และ5ใช่ไหมครับ ฝั่งนี้ยาวอยู่อะไรครับยาว5ต้องทราบเองอยู่แล้วนะครับ